สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศในการอบรมความปลอดภัย ในการทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งวันศุกร์ที่ เจ็ด ธันวาคม ก็แคมป์งานผมครับ ได้มีการจัดอบรมความปลอดภัยในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในการใช้ถังดับเพลิงนะครับ หรือว่าการใช้อุปกรณ์ในการทำงาน ในสวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็จะมีวิทยากร คนที่นี่นะครับ คนที่อิสราเอลในหมู่บ้าน ก็จะมาให้ความรู้นะครับ ซึ่งเขาสามารถพูดภาษาไทยได้นะครับ เป็นก็ถือว่าเป็นประโยคได้เลยครับ ก็คืออธิบายให้พวกผมเข้าใจได้ ก็จะมีสไลด์ PowerPoint ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีห้องอบรม ที่คิบูธผมนะครับ ก็เป็นการแนะนำแนวทางการป้องกัน การ ใส่ชุด สวมป้องกันสารเคมีนะครับ หรือว่าการไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับ เขาก็จะให้ความรู้ ซึ่งในการอบรมเนี่ยจะต้องอบรมทุกๆปีนะครับ ก็ที่คิบูธผมก็อบรมมาสองครั้งแล้วครับ ก็จะมีวิทยากรมาให้ความรู้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการให้พวกให้คนงานนะครับ หรือว่าแรงงานไทยเนี่ยลองทดสอบในการใช้ ถังดับเพลิงนะครับ ก็จะมีเหมือนที่เราเห็นคลิปข้างต้น เริ่มต้นที่ผมเอาให้ดูนะครับ ก็คนอบรมทั้งหมด ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ คนครับ ก็จะมีสองแคมป์ครับ ก็คือจะเป็นแคมป์คิบุตกาบี้ แล้วก็ กาโตนนะครับสองสองแคมป์งาน ในการอบรมนะครับ ก็เป็นคนไทยมาพบปะกันครับ แล้วก็อบรมทำความเข้าใจ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการอธิบายการใช้ สวมชุดถุงมือสารเคมีต่างๆ อุปกรณ์ป้องกัน หมวกสายนิรภัย ตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วครับ ก็จะเป็นการใช้ถังดับเพลิงนะครับ เริ่มต้นก็ วิทยากรเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้ต่างๆ แล้วก็จะมีถังจำลองนะครับ ถังดับเพลิง ถังไฟไหม้ต่างๆ ว่าเอาไว้ใช้ยังไง จะได้เวลาเกิดเหตุหรือว่า ในความจำเป็นที่ต้องใช้เนี่ย เราจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ยังมีการอธิบายเกี่ยวกับ การ ดำรงชีวิตอยู่ในภายใต้สงครามนะครับ เขาก็อธิบายว่าเวลาที่เรา ได้ยินเสียงระเบิดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าที่หลบภัยเข้าที่กำบัง หรือว่าเวลาที่ทำงานอยู่ก็ต้อง หาพื้นที่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าถ้าไปเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ฉุกเฉินจริงๆ ก็คือจะต้องหมอบ คลานต่ำให้ มากที่สุดนะครับ หรือว่าให้อยู่ใต้รถไถใต้อังการ่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ในบังเกอร์จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับการใช้ถังดับเพลิงนะครับ ในการฉีด ถังดับเพลิงกดครับ แล้วก็ฉีดพ่นออกไป ดูการสาธิตนะครับ ก็จะให้แรงงานไทยเกือบทุกคนครับในการทำในการปฏิบัติในครั้งนี้ ก็ถือว่าดีครับ หลังจากที่เราได้อบรมก็ถือว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นในการปฏิบัติ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่ายังไงเนี่ย เราจะได้มีสติแล้วก็ตั้งตัว เพราะว่าเราอยู่กับการใช้การทำงานแบบนี้เป็นประจำนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแรงงานไทยทุกคนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือว่าการอุปกรณ์ต่อพ่วง แล้วก็วิทยากรก็ฝากอีกด้วยนะครับว่าอันไหนที่แรงงานไทยไม่สามารถทำได้ หรือว่าไม่เข้าใจให้ขอคำอธิบายอีกรอบ หรือว่าถ้าไม่สามารถคิดว่าตัวเองทำไม่ทำไม่ได้ ก็หลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ขอบอกหัวหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ที่ทำงานอยู่คิบุตกาตนนะครับ ก็จะจุดแล้วก็เป็นการสาธิตครับ ทดสอบกันหลายๆคน จะได้รู้วิธีการเป็นยังไง ในการอบรมครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณวิทยากรแล้วก็หัวหน้าแคมป์งานผมนะครับ ที่ได้มีการจัดอบรมกันครั้งนี้เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นความรู้ให้กับแรงงานไทยในการทำงานครับ เอาไว้ใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์กดแชร์ให้ท็อปอิสราเอลด้วยครับผม ขอบคุณครับ